ขาหมูของเราทานแล้วไม่เลี่ยนครับ รสชาติกลมกล่อมสาย healthy คือทานได้เลยสบายใจได้ ของเรามันน้อยจริงๆครับ แทบจะไม่มีมันแล้วครับ
การที่เจ้าของมีความใส่ใจให้คนทานรู้สึกแบบประทับใจอ่ะมันคือแบบความตั้งใจที่เขาอยากจะส่งต่อให้ลูกค้าของเขาจริงๆ
เท่าที่จำความได้ผมก็คือจำภาพอาม่าได้เลือนลางว่าเอออาม่าเป็นคนคนแก่ที่น่ารักตัวอ้วนหน่อยครับ แล้วก็อารมณ์ดีแต่เป็นคนขยัน แต่ทุกๆครั้งเวลาที่อาม่าทำหรือว่านานๆทีได้กินฝีมืออาม่าก็จะรู้สึกประทับใจทุกครั้งในการ ถ้ารวมอาม่าขายมาจนถึงปัจจุบันน่าจะมีประมาณสักเจ็ดสิบปีได้แล้วครับ ก่อนที่ร้านถูกเวนคืนที่ไปครับ ส่วนตัวผมเพิ่งกลับมาจากอเมริกา งานการก็ยังไม่มี แล้วก็อายุค่อนข้างเยอะแล้ว เราก็เลยหาดูซิว่าเรามีอะไรใกล้ตัวที่มันดี ผมก็เลยเออนึกถึงขาหมูตัวนี้แหละ แล้วก็กลับมาทำใหม่ครับ ก็เดินเข้าไปบอกคุณพ่อว่าเออผมเจอแล้วนะว่างานที่ผมอยากจะทำ พ่อก็ถามว่าอะไร ผมบอกผมเนี่ยอยากขายข้าวขาหมูของอาม่า ทุกคนเขาก็ตกใจกันหมดนะครับ ว่าอยู่ดีกลายมาเป็นผมที่รับช่วงต่อ เป็นหลานคนเดียวที่ตระกูลที่แบบ <laughs> ดื้อที่สุด <laughs> แล้วก็มารับช่วงต่อ ผมก็รู้สึกภูมิใจครับที่สามารถนำชื่อเสียงหรือสร้างชื่อเสียงกลับมาให้อาม่าได้ครับ ตอนแรกรุ่นสองทำอยู่ครับ แต่ก็ไม่สักเซสครับ จนคนทำก็เริ่มแก่ตัวลง ก็เริ่มถอดใจ ก็เลยตัดสินใจที่เออไปเรียนรู้และมาฝึกทำด้วยตัวของเราเองครับ ไปเรียนรู้สูตรที่อ่อนนุช เพราะว่ารุ่นสองอยู่อ่อนนุช ไปเรียนรู้จริงๆจังๆประมาณสักสามเดือน พอสามเดือนปุ๊บเราก็ต้องมาทดลองเองละ ก็ทำไปทุกวันทำซ้ำ ผมเชื่อในหลักการการทำซ้ำ เราอยากจะเก่งกับใคร หรือว่าเราอยากจะเก่งกับคู่แข่ง คือเราก็ต้องซ้อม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 ก็ลองพิสูจน์มาเนี่ยจะปีกว่าแล้วที่เราฝึกซ้อมกันมาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นหน้าร้านอย่างทุกวันนี้ครับ
ถ้าเป็นคนเจนเตยอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นขาหมู ช่วงนั้นคือแบบชานมไข่มุกฮิตมากทุกอย่างแบบ <laughs> fever มากๆแต่คุณนาวเลือกที่จะทำขาหมูแม่กิมเชงแต่พอได้เข้าไปสัมผัสได้เห็นตั้งแต่กระบวนการทำอะค่ะมันเห็นความ craft ความ homemade
ลองผิดลองถูกออกมาประมาณสักหกเดือน แล้วก็สร้างแบรนด์ไปในตัวครับ คือเราก็ส่งไปให้คนอื่นเขาชิม เออไม่ใช่เราเราคิดไปเองนะว่าขาหมูเราอร่อย เพื่อนสนิทก็บอกว่าเออทำขาหมูได้ออกมาอร่อยมากๆ พอผมได้ฟังผมก็ภูมิใจนะคำชมจากเพื่อน เออที่จากเกเรมาด้วยกันอะไรพวกนี้ครับ
ตอนนั้นที่ขาหมูแม่กิมเชงเลือกที่จะทำเป็น Delivery เนื่องจากเป็นวิกฤตของโรคระบาดค่ะทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขายอาหารหรือเปิดร้านอาหารแบบใหม่ เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าให้ ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ ออเดอร์ของแม่กิมเชงนะคะ จะเป็นแบบ big lot มากกว่า เช่น สั่งข้าวกล่องเพื่อไปเลี้ยงสำนักงานซะมากกว่า อันนี้จะเป็นล็อตใหญ่ๆที่แม่กิมเชงสามารถทำได้ ช่วงที่มาเป็นออนไลน์เราทำได้ประมาณเกือบเกือบห้าถึงหกเดือนประมาณนั้นนะคะที่ลงแบบเต็มตัวจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มมามีหน้าร้านเมื่อตอนเดือนธันวาปีที่แล้วกลางกลางเดือนธันวา ที่เลือกโครงการช่างชุ่ยเป็นที่ตั้งเพราะว่าช่างชุ่ยเป็นสถานที่กึ่งสาธารณะ แล้วเป็นที่ที่ทุกคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกฐานะ ไม่ใช่แค่คนรวยหรือคนจน มันเป็นจุดศูนย์กลางที่ทุกคนสามารถมาได้แต่มองว่าอันนี้ค่ะ เป็นจุดศูนย์กลางที่ดีที่จะให้แม่กิมเชงมาเปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรก ก็ผลตอบรับค่อนข้างดี ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าที่สั่ง Delivery เราตลอดก็ Walk in เข้ามาทานที่ร้าน เพราะว่าอยากสัมผัสแบบขาหมูที่ ใหม่ๆจากหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
กิจวัตรประจำวันของขาหมูแม่กิมเชงนะครับ ผมก็จะเข้าร้านประมาณสักก่อนแปดโมง รสชาติส่วนตัวผมว่ามันเป็นรสชาติที่มีกลิ่นเฉพาะตัวครับ แล้วก็จะมีรสชาติที่มันกลมกล่อมครับ ทานแล้วไม่เลี่ยน สาย healthy คือทานได้เลย สบายใจได้ ของเรามันน้อยจริงๆครับ แทบจะไม่มีมันแล้วครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกสุดของขาหมูแม่แม่กิมเชงก็คือเผาด้วยเตาถ่านนะครับ การที่เราสั่งขาหมูเผาจากตลาดคือเขาก็เผาด้วยเตาแก๊สใช่ไหมครับ เผาด้วยแก๊สกระป๋องพวกนี้ครับ มันก็จะได้กลิ่นแก๊ส มันก็อาจจะสะอาดก็จริง แต่ความหอมมันไม่มีครับ เราก็เลยมาเผาด้วยเตาถ่านเพื่อความหอมมากขึ้นครับ ลดความคาวอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้เราต้องดูถึงระดับไหนอะครับถึงรู้ว่ามันจะได้แล้ว
เนี่ยครับ สีก็จะประมาณสีดำแบบนี้ครับ อ่าขานี้ก็ได้แล้วครับ อันนี้เผาคากิครับ เผาเหมือนกันเทคนิคเดียวกันครับ แต่เราก็จะเน้นในตรงตรงอุ้งเท้าครับ เพราะว่าบางคนเขาเขาชอบแบบดูดดูดตามเล็บตามอะไรพวกนี้ของเราก็ต้องพยายามทำให้มันสะอาดมากๆครับอ่าอันนี้คือคากิใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะมาขูดละครับ ส่วนให้มันเหยียบพื้นพวกนี้ครับเราก็ควรจะตัดมันออกครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดเอาไปต้มพวกนี้ครับ ก็เสร็จปุ๊บก็เอามาทอดเพื่อรีดเอาไขมันให้มันออกเหลือน้อยที่สุดนะครับ ทอดอ่าข้างละประมาณสักสองนาทีครับพอมันเริ่มออกสีเหลืองทองเนี่ยอันนี้แสดงว่าใช้ได้ละสีของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เครื่องเทศครับเดี๋ยวเราต้องมีการมาคั่วเครื่องหอมพวกนี้ครับก่อนที่เราจะเอาไปต้มครับ อันนี้เราก็จะเริ่มทำการคั่วเครื่องนะครับกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้แล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหอมครับ คั่วนี้เราก็ต้องต้องใจเย็นๆครับเพราะไฟก็อย่าให้ไฟแรงเพราะถ้าไฟแรงมากปุ๊บเครื่องมันก็จะไหม้เร็วแล้วมันก็จะไม่หอมอันนี้สีก็เริ่มใช้ได้แล้วครับสีก็จะเริ่มออกเป็นเหลืองทองครับ เครื่องเทศครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ครับเอาใส่ในหม้อครับ คือการมัดก็คือกันไม่ให้เครื่องเทศอะไรที่เราห่อไว้ออกมาครับเวลามันทาซุปมันทะลักออกมาเวลาเราตักขายมันจะยาก เราก็จะใส่ไปไปในตรงกลางไปเลย สูตรน้ำพะโล้นะครับก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันครับซึ่งเป็นกลิ่นหอมของการคั่วเครื่องเทศครับครับและรสชาติก็จะออกหวานนำเค็มตามครับแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่น้ำเราก็ใช้น้ำกรองนะครับ ใส่ไปเลยให้มันท่วมๆไปเลย ครับขาหมูรอบแรกเราจะต้มประมาณสักสองชั่วโมงนะครับครับแล้วก็ พักไว้ข้ามคืนหนึ่งวันครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มาตุ๋นต่ออีกสองชั่วโมงครับ
ขาหมูแม่กิมเชงจริงๆแล้วเป็นขาหมูโฮมเมดค่ะ ความพิเศษของเขาก็คือเขามันน้อย ชั้นไขมันนะคะ จะมีความบางกว่าขาหมูทั่วไป เพราะว่ามันถูกการลีนไขมันออกในขั้นตอนที่เราผลิตอยู่แล้ว คนกินรู้สึกแบบขาหมูไม่จำเป็นต้องอ้วนก็ได้ <laughs> มันกินได้เรื่อยๆ มันแบบเอ้ยกินแล้วอยากกินอีกด้วยรสชาติที่มันอร่อยด้วยอะค่ะ
ร้านนี้ขายออเดอร์ Delivery ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงค่ะ จนถึง สี่ทุ่ม หน้าร้านก็คือจะเปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มค่ะ
องค์ประกอบของขาหมูแม่กิมเชงนะคะ ในหนึ่งกล่องที่ลูกค้าจะได้ไปเราก็จะแบ่งข้าวออกมาใส่ชามใหญ่แบบนี้เป็นชามกระดาษนะคะ สามารถย่อยสลายได้ ต่อมานะคะ ด้านในพอเปิดออกมาปุ๊บเป็นข้าว แล้วก็เราก็จะแยกน้ำซุปกับน้ำจิ้มให้ลูกค้าโดยใช้ถุงซิปล็อกค่ะ เพราะว่าเนื่องจากความสะดวกสบายของลูกค้าเวลาแกะจะได้ไม่หกค่ะ ที่เราเลือกที่จะแบ่งช่องขาหมูออกเป็นแบบสองช่องแบบนี้นะคะทำให้เราลดการที่ของทุกอย่างปนรวมกันเวลาเราส่ง Delivery ค่ะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการเลือกที่จะทาน บางคนไม่ทานผักไม่เป็นไรเพราะเราแยกไว้ให้อยู่แล้ว นอกจากนี้นะคะ ตัวขาหมูของเราก็จะไม่ไปไปปนกับข้าวทำให้ข้าวบูดเร็วหรือขาหมูเสียอะไรอย่างเงี้ยลดการที่เป็นเวสได้น้อยลงค่ะ
วันนี้มาทานเป็นบะหมี่คากิค่ะเอ่อมาทานขาหมูที่นี่ค่อนข้างบ่อยค่ะ ครั้งนี้ก็ครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วค่ะ มันรสชาติกลมกล่อมเข้าเนื้อแล้วก็หนังไม่มัน มันทำให้เอ่อเราสามารถกินได้บ่อย แล้วก็เขา create เมนูที่หลากหลายค่ะ ตัวเลือกในการทานมีมากขึ้นค่ะ
รสชาติดีครับตัวหมูมันค่อนข้างเนื้อนุ่มแล้วตัวข้าวเป็นเม็ดแบบไม่เละอะครับมันก็ค่อนข้างเข้ากันแล้วก็ตัวน้ำราดขาหมูเองอะครับมันไม่ได้หวานหรือว่าเค็มจนเกินไปมันก็จะค่อนข้าง mix and match ค่อนข้างดีอะครับผมชอบมากเลยครับสำหรับผมก็ให้เต็มครับ
คือทานแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่เหมือนทานร้านทั่วไปอ่ะมีบุคลิกของตัวเองแตกต่างชัดเจนครับผม
วันนี้ที่สั่งมาทานก็คืออ่าเป็นชุดขาหมูตุ๋นมะนาวดอง แล้วก็ข้าวขาหมู แล้วก็กะเพราขาหมูซึ่งจะเป็นเซตมาทุกอย่างคือจะบอกว่าอร่อยหมดทุกอย่างจริง ๆ
ขาหมูอาหารธรรมดา แต่เรานำมาต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัย ก็เหมือนเป็นการชุบชีวิตอาหารรสชาติฝีมืออาม่า ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ การ rebranding มันไม่ใช่การเปลี่ยนโลโก้หรือว่าเปลี่ยนฟอนต์ มันคือการปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของอาหาร การบริการทุกๆอย่างค่ะ
ผมภูมิใจเลยครับ ในการที่นำชื่อเสียงของอาม่ากลับมาให้คนได้รู้จักแค่นี้มันก็เติมเต็มนะครับ ว่าเออทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตครับ